สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโพสต์สุดท้ายแฟนสาวทอยทอยธนภัทรถึงแม่บังเกิดเกล้าจากเหตุกรณีสะเทือนขวัญหลังนักแสดงพระเอกวัยรุ่นซีรีส์วายอย่างทอยทอยธนภัทรชนะกุลพิสารจากซีรีส์วาย Why r u the series ซึ่งเด็กในสังกัดของเอมมี่แม็กซิมได้ก่อเหตุสะเทือนขวัญหลังทะเลาะกับแฟนสาวนอกวงการพิมชัชสรัญเป็นเหตุให้แฟนสาวเสียชีวิตในที่สุดโดยทางทอยทอยได้เผยว่าได้นั่งดื่มเบียร์อยู่ข้างล่างและเกิดทะเลาะกับแฟนสาวจากนั้นแฟนสาวก็ได้ไล่ตนให้เก็บข้าวของออกจากบ้านขณะที่กำลังเก็บเสื้อผ้าแฟนสาวได้เดินลงไปหยิบมีดจากในครัวก่อนที่จะคว้ามีดยื้อแย่งกันไปมาจนเกิดปักไปที่อกของแฟนสาวและเสียชีวิตพบมีแผลตามตัวถึง 20 แผลล่าสุดเมื่อย้อนเข้าไปดูในอินสตาแกรมของแฟนสาวทอยทอยก่อนเสียชีวิตเพียง 22 ชั่วโมงได้ออกมาโพสต์อาหารที่แม่บังเกิดเกล้าได้ทำให้พร้อมข้อความว่า bye mommy ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ